รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย
สวัสดีครับ สวัสดีเจ้าเด็กๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการนิทานอาเซียนรายการดีๆนะครับที่จะชวนน้องๆครับไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งห่านะครับของทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนของเรานะครับด้วยคำถามชวนคิดสนุกว่าจริงหรือไม่จดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเช่นเคยจ้า แล้วก็พิธีกรคู่พี่ต้นในวันนี้นะครับก็คือพี่แก้วครับ สวัสดีเจ้าเด็กๆวันนี้นะจ๊ะที่แก้วมีความสามารถพิเศษ ที่จะมาโชว์ให้น้องๆดูก็คือนี่เชือก สั่งภาษาคนได้ <laughs> เชือกธรรมดาเนี่ยนะฮะ เชือกธรรมดาเนี่ยนะฮะฮะจะฟังภาษาคนได้ฮะไม่เชื่อลองดูเดี๋ยวจะเสกให้ ได้ มาฮึบ ฮึบ จงตรง จงตรง จงตรงโอ้โหตรงมากเลยครับเชือกเลยฮะผมนี่ฮะยืนตรงเลยนะฮะ <laughs> จะบ้าเหรอครับพี่แก้วฮะ เอาจริงๆนะครับเวลาน้อยโอ้โหน้องๆลุ้นอยู่ได้เลยฮะคราวนี้เอาจริงนะฮะครับเชือกธรรมดา ฮึบฮึบฮึบ ฮึบจงตรง จงตรง จงตรง จงตรงจงตรงเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ยทำได้ยังไงเนี่ยโอ้โห เป็นไงต้น สุดยอดเลยสุดยอดฮะแต่ว่าไม่สุดยอดเท่ากับเรื่องที่พี่ต้นเตรียมมาในวันนี้ครับเพราะว่าเรื่องที่พี่ต้นเตรียมมาในวันนี้นั้นอึ้งทึ่งแปลกครับยังไงฮะเอ้า ก็วันนี้นะครับเรื่องของพี่ต้นเนี่ยเป็นเรื่องของประเทศกัมพูชาครับเขาบอกว่าประเทศกัมพูชานะครับเป็นประเทศที่มีทะเลสาบน้ำจืดที่ถือว่ามีแหล่งอาหารน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับใหญ่ที่สุดในโลกเลยเหรอใช่ครับพี่ต้นอยากจะถามนะครับว่า เรื่องนี้ จริงหรือเปล่าครับโอ้ยอยากจะรู้เลยอะว่าจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ถ้าอยากจะรู้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันก่อนนะครับเรื่องกลิ่นอาหารนะครับเสร็จแล้วเราจะไปพบกับพี่ปอมในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนนะครับวันนี้จะสอนพับโต๊ะอาหารแล้วกลับมาช่วงหน้าเราจะมาฟังกันนะครับว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ไปชมนิทานเลยครับตื่นเลยจ้า เย้จงงอจงตรงจงตรงงอเฮ้ยเล่นกัน
เรื่องกลิ่นอาหาร กาละครั้งหนึ่งมีชายยากจนคนหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้บ้านเศรษฐีโดยปลูกเป็นกระท่อมเล็กๆเขาจะย้ายกระท่อมที่พักนี้ตามทิศทางลม เพื่อที่ชายผู้นี้จะได้คอยสูดกลิ่นอาหารที่มาจากบ้านเศรษฐี เศรษฐีสังเกตเห็นชายยาจกนี้ย้ายกระท่อมบ่อยจึงให้คนไปสืบถามชายยาจกก็บอกไปตามความจริงว่าย้ายตามฤดูกาลของทิศทางลมเพื่อจะได้สูดกลิ่นอาหารจากบ้านเศรษฐี เมื่อเศรษฐีทราบจากคนใช้เช่นนั้น ก็บอกกับชายยาจกว่า เจ้าต้องมีชีวิตอยู่ได้เพราะกินอาหารจากบ้านเรา เจ้าจะต้องมาเป็นคนใช้บ้านเรา แต่ชายยาจกไม่ยอมเศรษฐีจึงให้คนใช้ช่วยกันจับตัวชายยาจกไปฟ้องผู้พิพากษา ข้าไปไปข้าไปไปปล่อยข้านะปล่อย ผู้พิพากษาตัดสินให้ชายยาจกเป็นคนใช้เศรษฐี แต่ชายยาจกก็ไม่ยอมอีกเพราะว่าแค่สูดกลิ่นไม่ได้ทำให้เศรษฐีเสียหายแต่ประการใด ข้าไม่ยอมข้าไม่ยอม และได้ขอร้องต่อผู้พิพากษาว่า จะขอร้องทุกข์ต่อพระราชาเพื่อให้พระราชามอบความเป็นธรรมให้ ไม่ว่าใครๆก็ต้องตัดสินว่าเจ้าผิดทั้งนั้นแหละนะ ตลอดทางเศรษฐีได้เย้ยยาจกต่างๆนานาทั้งหมดก็เดินทางมาถึงวังจึงพากันไปเข้าเฝ้าพระราชา เรามาดูว่าพระราชาจะตัดสินว่ายังไงกันนะคะ เมื่อพระราชาได้ทราบเรื่องราวทั้งหมด ก็ทรงนิ่งเงียบอยู่ชั่วครู่ ไม่นานพระราชาทรงรับสั่งให้อำมาตย์นำผ้าขาวมาวางเอาไว้ตรงท้องพระโรง และทรงให้นำเงินไปวางไว้บนผ้าขาวและรับสั่งกับเศรษฐีว่า เศรษฐีเจ้าจงรับเงินค่าตัวของชายยาจกไปเถิด เมื่อเศรษฐีรับเงินไปแล้ว พระราชาตรัสถามเศรษฐีว่า เมื่อเศรษฐีหยิบเงินค่าตัวของชายยาจกนั้น ชายยาจกก็เห็นท่านหยิบเงิน เขามีส่วนได้รับเงินจากการมองเห็นหรือไม่ เศรษฐีก็ตอบว่า ไม่ได้รับเงินจากการมองเห็นพระเจ้าค่ะ พระราชาจึงตรัสกับเศรษฐี ก็เปรียบได้กับอาหารของเศรษฐี ถึงใครจะสูดกลิ่นอาหาร แต่อาหารก็ยังคงเดิมไม่สูญหายไป เพราะฉะนั้นเศรษฐีจะเอาชายยาจกไปเป็นคนรับใช้ไม่ได้ เศรษฐีถึงกับพูดไม่ออก และยอมรับคำตัดสินของพระราชาแต่โดยดี ชายยาจกจึงได้รับอิสระและเดินทางกลับไปอย่างมีความสุข เพราะพระปรีชาของพระราชาแท้ๆเลยค่ะ จบแล้วครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบพี่ปอมนะครับในช่วงกระดาษพับรับอาเซียน นะครับ วันนี้สำหรับนิทานเรื่องกลิ่นอาหาร พี่ปอมคิดว่าเรามาพับโต๊ะอาหารกันบ้างจะดีกว่านะครับ เริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่ เริ่มกันเลยนะครับ ให้เราพับครึ่ง รูปสี่เหลี่ยม กางออกนะครับ พับอีกครึ่งหนึ่ง เมื่อเปิดออกมาเราก็จะได้เส้นแบ่งครึ่ง2เส้นแบบนี้ คราวนี้เราก็พาขอบนะครับเข้าไปหาเส้นกึ่งกลาง เริ่มจากขอบบนขอบล่างแบบนี้ก่อนก็ได้ เปิดออกนะครับ คราวนี้ก็เป็นขอบทางซ้ายขอบทางขวา เอาละเป็นรูปประตูแบบนี้ ให้เราพับขอบนะครับขอบประตู พับออกมา จนเหลือแต่ด้านที่เป็นสีขาว พับประตูออกมาใหม่นะครับ เหลือด้านที่เป็นสีขาวแบบนี้ทีนี้ให้เราพับขอบด้านล่างนี้นะครับ ขึ้นมาหาเส้น เราจะมีเส้นอยู่ตรงนี้ เมื่อเปิดออกมานะครับ เราก็จะได้รอยพับใหม่ ขึ้นมา ตรงนี้แหละจะเป็นขาของโต๊ะอาหารนะครับ ให้เรา พับเหน็บเข้าไปด้านใน ได้แล้วขาโต๊ะอาหารหนึ่งด้าน อีกด้านหนึ่งนะครับ ดูใหม่นะครับ ยกขาโต๊ะแง้มขึ้นเล็กน้อย เหน็บขอบโต๊ะด้านล่างขึ้นไป พลิกกลับด้านนะครับ อีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันเลย ทำรอยก่อนครั้งหนึ่ง แง้มขาโต๊ะขึ้นเล็กน้อยนะครับ เก็บขอบโต๊ะเข้าด้านใน เมื่อได้ขาโต๊ะอาหารเสร็จแล้วก็สามารถที่จะ ตั้งขึ้นได้ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โต๊ะอาหารของเรานี่ไว้สำหรับ ตั้งโต๊ะอาหาร นี่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่ปอมก็ขอลาน้องๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
โอ้โหสนุกจริงๆเลยอ่ะ <laughs> นี่แม่ออกหน้าออกตานะครับใช่ฮะแล้วก็รายการของเรานะจ๊ะในนี่แค่ความสนุกสนานเท่านั้นนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวที่ธงเนี่ยเขาจะมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับประเทศกัมพูชามาเล่าให้น้องๆฟังกันนะจ๊ะโอ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปชมเกร็ดความรู้อาเซียนจากพี่พงษ์กันเลยครับโอ้ยแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสนุกกับการประดิษฐ์ของเล่นกับที่โน่ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นวันนี้น้องๆจะได้ทำโนไดจากแก่นกระดาษกันนะจ๊ะโอ้ยงั้นถ้าพร้อมกันแล้วไปชมเลยจ้าไปเลยครับ กันกระดาษ
เกร็ดความรู้อาเซียน เกร็ดความรู้ประเทศกัมพูชา ชุดประจำชาตินะจ๊ะกัมพูชาเนี่ยนะจ๊ะจะมีชุดประจำชาติของกัมพูชาเรียกว่าซัมปอต เป็นท่าที่ทอนะจากฝ้ายหรือไหมนะจ๊ะคล้ายท่านุ่งของไทยผู้ชายเนี่ยนะเขาก็จะสวมเสื้อแขนยาวทำจากท่าฝ้าย แล้วก็ท่าไหนเป็นคอตั้ง นุ่งซัมตอดหรือว่าสวมกางเกงขายาวที่ทอจากท่าฝ้ายนะจ๊ะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะสวมเสื้อสุกทาดแขนยาวหนสไดทัดนี่เข็มขัดทองคาดที่เอวแล้วก็นุ่งซัมปอต อาหารประจำชาตินะจ๊ะเขาก็จะเรียกว่าอามอก มีลักษณะคล้ายห่อหมกแล้วก็มีส่วนประกอบที่สำคัญก็คือเนื้อปลา เครื่องแกงน้ำพริกกะทิ แล้วนำไปทำให้สุกโดยการนึ่ง นิยมใส่ลงในใบตองเพราะจะทำให้อาหารนี่กินหอมหอมเลยจ้ะ ประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญนะจ๊ะ ก็คือ เทศกาลนั้น เป็นเทศกาลนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคล้ายกับเทศกาลลอยกระทงของไทยเลย จัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนโดยจัดงาน3วันคือวันขึ้น14ขั้นกัดขึ้น15ขั้น และวันแรม1ขั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อขอขมาและระลึกถึงพระคุณของแม่น้ำโขง และโตเลสาบ กิจการของเทศกาลนี้ก็จะมีการจัดแข่งเรือที่แม่น้ำโขงแสดงพลุดอกไม้ไฟ และขบวนพาเหรด ระดันอัศรา ระดันอัศราเป็นการแสดงที่อ่อนช้อยของกัมพูชานี่ต้นกำเนิดมาจากธาตุแกะสลักที่เราทบเห็นดนตราสาทหินนครวัดนักแสดงนะจ๊ะจะเป็นผู้หญิงที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีตั้งแต่เด็กมีท่าทางการรำที่หลากหลายขณะแสดงจะยิ้มแบบไม่เห็นฟันเลยทีเดียวเฮ้
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ โมบายจากแกนกระดาษ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับพี่โม่ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นนะคะ วันนี้เราจะมาทำโมบายจากแกนกระดาษกันค่ะ เป็นแบบนี้ ตอนนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ แกนกระดาษทิชชู่ค่ะ อย่างที่สองเชือกค่ะ อาจจะเป็นเชือกกล่องไปรษณีย์ อันที่3เป็นเศษผ้าค่ะ อันที่4ก็เป็นเศษผ้าเหมือนกัน แต่เราตัดให้เป็นเส้นยาวๆ เอาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทีนี้แกนกระดาษเราจะเอาผ้าชิ้นใหญ่สักนิดนึง เอามาห่อตรงนี้ก่อน วิธีทำเราก็ทาบแกนกระดาษนะคะ แล้วก็เอาผ้ามาห่อดูว่าขนาดเท่าไหร่ถึงจะพอดีกับแกนนะคะ ได้แล้วค่ะ ทีนี้ได้แล้วเป็น กระดาษวงกลมนะคะ อย่างนี้ค่ะ ทีนี้โอเคละ ติดกาวได้เลย เราใช้กาวที่เป็นกาวน้ำนะคะ แล้วก็ทาไปที่ตัวกระดาษไม่ต้องหนามากค่ะ เกลี่ยบางๆ พอทาทั่วแล้วเราก็เอากระดาษเอาผ้ามาห่อนะคะ ทีนี้เราได้ตัวแกนที่ห่อกระดาษแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราทำสายอันนี้เลยค่ะ ใช้ผ้าเศษผ้านะคะทีนี้สายเนี่ย เราก็ ให้ยาวสั้นไม่เท่ากันนะคะ ตอนนี้ได้5เส้นแล้วนะคะ ก็เอามาติดที่ตัว โมบายของเรา อันนี้เราก็จะได้เป็นสายห้อยลงมาจากตัวแกนแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาวาดหน้านะคะ ทำเป็นหน้าเป็นตากับเป็นปากค่ะ ได้แล้ววาดหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็เอาเชือกนะคะ เชือกไปรษณีย์ค่ะ กะความยาวให้แขวนได้กับที่หน้าต่างหรือที่ประตูก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็มาเจาะรูที่ตัวแกนอันนี้ค่ะ โอเคแล้วก็ใช้เชือกนี้ใส่เข้าไปในด้านในของที่เราเจาะรูไว้ค่ะทั้งสองด้าน พอเชือกโผล่มาด้านในแล้วใช่ไหมคะพอเราใส่เชือกเข้าไปก็มัดค่ะเป็นปมเพื่อไม่ให้หลุดเวลาที่เราห้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะได้โมบายเป็นแบบนี้ค่ะเอาไว้ห้อยที่หน้าต่างหรือประตูก็ได้นะคะ สำหรับน้องๆที่มีของเหลือใช้ที่บ้าน เก็บไว้นะคะเราสามารถเอามาทำเป็นของเล่นได้เป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัด วันนี้รายการของเราเวลาหมดแล้วพบกับพี่โม่ใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
น้องๆครับที่ต้นยังมีนิทานสนุกสนุกให้น้องๆฟังอีกเยอะเลยนะจ๊ะงั้นไปชมกันเลยครับตื่นเลยจ้า น้ำกลิ้งบนใบบอนหมายความว่าเป็นคนกลับกลอกโลเลเชื่อถือไม่ได้ ธรรมชาติของใบบอนจะไม่ซับน้ำทำให้เราเห็นหยดน้ำกลมๆเคลื่อนไปมา มักใช้ในบริบทของการพูดตำหนิผู้หญิงว่าน้ำใจยิ่งเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนเนื่องจากผู้หญิงมักมีนิสัยโลเล ไม่กล้าได้กล้าเสียหรือหนักแน่นเท่าผู้ชายจ้ะ มาเหนือเมฆ หมายความว่าคิด หรือทำการใดด้วยชั้นเชิงที่เหนือกว่าผู้อื่น เป็นสำนวนที่มาจากความเชื่อโบราณว่า ผู้ที่มีอิทธิพลสามารถเหาะเหินเดินอากาศเหนือเมฆได้นะจ๊ะ เป็นผู้ที่มีสัพพวิชาความรู้เหนือกว่าผู้อื่น ดังนั้นเนี่ยจึงใช้เปรียบเทียบกับคนที่มีสติปัญญา ความคิด หรือแผนการที่มีชั้นเชิงเหนือความคาดหมาย วัดรอยเท้า หมายความว่า เทียบดูว่าพอสู้เขาได้หรือไม่ ตรงนี้นะจ๊ะเป็นสำนวนที่มาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ตอนทรพีฆ่าทรพาเลยจ้ะ โดยทรพีเนี่ยนะจ๊ะอาศัยการวัดรอยเท้าดูว่า ตัวเองเนี่ยตัวใหญ่ พอที่จะสู้ต่อกร กับทรพาผู้เป็นพ่อได้หรือยัง มักใช้ในบริบทที่กล่าวถึงการอวดดีกับผู้ที่มีอำนาจ หรือลบหลู่ผู้มีพระคุณ ลูกไก่อยู่ในกำมือ หมายความว่า ผู้ที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของผู้ใดผู้หนึ่ง จนไม่สามารถต่อสู้ขัดขืนได้ บางครั้งอาจได้ยินว่า ลูกไก่อยู่ในกำมือจะบีบก็ตายจะคลายก็รอด เนื่องจากลูกไก่นี่นะจ๊ะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเมื่ออยู่ในอุ้งมือเนี่ย จะสามารถกำได้จนมิด ถ้าบีบจนแน่นมันก็จะตาย ถ้ากำไว้หลวมๆนะจ๊ะมันก็จะไม่ตาย สามารถทำอย่างไรกับมันก็ได้ แล้วแต่เราจะเป็นผู้กำหนดนะจ๊ะ เย้กลับมาทดกับช่วงสุดท้ายแล้วจ้า ต้น ตกลงที่กัมพูชาเนี่ยนะเป็นประเทศที่มีทะเลสาบน้ำจืดแล้วก็เป็นแหล่งอาหารน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกจริงหรือเปล่าเนี่ย เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องจริงครับโอ้โหจริงเหรอเนี่ยโอ้โหใช่เลยครับโอ้โหไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับน่ต้นรู้ขนาดนี้ได้ไงเนี่ยอ้าวก็พอพี่ต้นนะครับอ่านหนังสือสิครับเพราะการอ่านนะครับนอกจากที่ทำให้เราสนุกสนานแล้วนะครับยังทำให้น้องๆมีความรู้ไปคุยกับเพื่อนๆได้อีกด้วยนะครับโอ้โหใกล้ๆเราต้องหมั่นศึกษาหาความรู้นะจ๊ะอ้าวเดี๋ยวเราแจกซีกันต่อเลยจ้ะเรานี่นิทานดีๆน่าแจกอีกแล้วจ้า เล่นแรกเลยจ้ะติ้ง นี่ครับนี่นิทานที่เรานำมาแจกวันนี้นะครับคุณค่าแท้อยู่ข้างในนะครับสำนักพิมพ์นามีบุ๊กขอบคุณมากนะครับใช่เลยจ้ะเอาเล่มต่อไปต้นติ้งอ้าวเล่มต่อไปครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับปั้นดินพัฒนาสมองนะครับจากสองมือของลูกรักนะครับก็เป็นของสำนักพิมพ์ MIS ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเรื่องต่อไปติ้ง นี่เลยครับหุ่นยนต์จิ๋วตัวนี้นะครับก็มีหัวใจนะครับเป็นหนังสือที่มีซีดีด้วยนะครับโอ้โหต้องขอขอบคุณมากนะครับบริษัท C Education จำกัดมหาชนนะครับที่มอบหนังสือเล่มนี้ให้กับเรานะครับเล่นต่อไป ติ้ง นิทานอีสปสอนเด็กดีนะครับปลูกฝังความดี10เรื่องเสริมทักษะนะครับแหมเป็นนิทาน2ภาษานะครับมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับต้องขอขอบคุณ สำนักพิมพ์ป้านฝันมากนะครับขอบคุณครับเล่นต่อไปจ้ะติ้งติ้งนี่เลยครับหนังสือโอ้มารยาทในอาเซียน Do and Don't in ASEAN นะครับต้องขอขอบคุณบริษัท Skybook จำกัดด้วยนะครับขอบคุณน้องนะครับที่นอดนิทานดีๆให้กับเรานะจ๊ะ กติกาง่ายๆนะจ๊ะเราก็น้องๆก็สามารถที่จะ ทัดกระดาษนะจ๊ะเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วก็อัดเสร็จลุกขึ้นมาเราจะนอนนิทานกันไปนะครับ นะครับแล้วก็น้องๆคนไหนที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับดูรายการของเราแล้วนะครับดูจบปุ๊บอย่าลืมนะครับแก้วทำไงครับช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านกันด้วยนะจ๊ะเพราะว่าจะได้เป็นการช่วยเหลือเป็นการกตัญญูรู้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะจ๊ะเอ้าวันนี้ลาไปก่อนจ้าโทษกันหน่อยคราวหน้านะจ๊ะกดรายการนิทานอาเซียนวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับเย้ แล้วเจอกันเจอกัน นี่นิทานก็มีเยอะเลยมีเยอะเลย ตัวอย่างตอนต่อไปคราวหน้าเราจะเสนอเรื่องบึงยักษ์ลองแต่นิทานของประเทศกัมพูชานะจ๊ะเขาบอกว่าทะเลสาบแห่งนี้มียักษ์นาขุดไว้โอ้ยแล้วก็ช่วงกระดาษทัดรัฐอาเซียนที่ตอนจะมาสอนทัดยักษ์ฮู และเรายังมีช่วงเกร็ดความรู้อาเซียนนะจ๊ะเป็นความรู้เกี่ยวกับประเทศกัมพูชา แล้วอย่าลืมน่าสนุกกับการประดิษฐ์ของเล่นกับที่โน เราจะมาทำเครื่องบินไม้ไอศกรีมอย่าลืมติดตามชมนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะสนุกแน่นอน <laughs> สนุก <laughs>